เนาะ โอ้โหแล้วพระเป็นร้อย แล้วก็นอนก็กุฏิไม่ได้มีไงเขาแปลงเป็นไอ้นี่เอาอะเอาไม้ไผ่มาแปลงแปลงยาวเป็น เป็นคล้ายๆศาลาลายยาวไปเลย ที่กั้นห้องนี่มีแต่ของพระ ของโยมนี่ยาวเลย <laughs> แล้วก็เอาไอ้นี่นะ หลังคาเนี่ยเป็นใบไม้นะ
อ๋อ
เขามาสานใบไม้เอาอะ
อืม ไม่ต้องกลัวมั้ง
ไม่รู้ใบอะไรใบใหญ่ๆอะ
เอาไปต้องกลัว
อะไรเขาทำไว้ <laughs> ไม้ไผ่ก็มีแต่ไม้ลำใหญ่ๆ สมบูรณ์ดีแท้
ของเขาไม่ใช่เหมือนยาคานะ พอถึงเวลาปุ๊บตรงไหนแผ่นไหนรู้ว่าเขาแซมตรงแผ่นนั่นแหละ เอาเป็นตับเป็นตับ
อืม
ยกแซม <coughs> ไปบ้านพ่อตาผม ไปนั่งดูเขาทำเขา
เป็นไง คดเคี้ยว
เกี่ยวหรอ
<laughs>
ก็เกี่ยวละ
โชเฟอร์ใจเย็นนะขึ้นเขาอ่ะ
ไอ้เส้นนี้ถ้ามากลางคืนจะมันจะมีรถใหญ่ลง
ใช่ตามตูดฟี่ฟี่ฟี่อะนะ
อืม อืม
ที่เรารุ่นเรามาเนาะเช้ามาเขาจะลง
ถ้ามาประมาณ
พอ
นั่นน่ะหลังทุ่มหนึ่งอ่ะ รถใหญ่ลงมา
พอ พอสายมาแล้วก็ รถไม่ค่อยมีโล่ง
ตอนแรกมาเส้นนี้ใหม่ๆโอ้มันก็ดูน่ากลัวพอไปดูไปดูเส้นโน้นนะ เส้นนี้โอ้โห ไม่เท่าไหร่
ลืมไปนะว่าจะนั่งนับโค้งมีกี่โค้ง
โอ้โหนาเรียบนี่
มันร้อย
นาเรียบก็นั่ง
นับ
ร้อยเท่าไหร่
โอ้ยเกินร้อย
ร้อยสามสิบร้อยอะไร
ฮะเกินร้อย เพราะมันสิบเจ็ดกิโลใช่ไหม
เนี่ย
บนเขาเนี่ยนะ
เนี่ยเส้นเนี้ยสิบเจ็ดกิโล
เหรอ
แต่เรารู้เรารู้ว่า
จริง
จาก จากไอ จากฐานมาถึงไออ่างเนี่ยมันสิบกว่าโค้งอ่ะ
อืม
ๆจริงๆแล้วถ้าตรงไปได้เนี่ยประมาณสักสามสี่กิโลนะมั้ง
เนาะ
อืม
มันมาช้าตอนที่ว่าเขานี่แหละ
เออมันลัดไม่ได้อะ ตามสะพานเขาไม่ได้ ไอ้สะพานโน้นที่ว่า ฝากคนนำหน้าไปมันน่ากลัวเนาะ
อันนั้นมันสี่เลนนะลุง
อืมสี่เลนก็จริงนะแต่มันน่ากลัวสะพานนั้นนะ
ขับง่าย
โอ้ลงไปทีแรกไอ้ที่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ขยายนะน้องนะโอ้น่าเสียวอืม
แต่อันนั้น เออน่ากลัวใช่ไหม
เราเราไปแม่ละมาดไปถามร้านค้า
นู่นแม่เห็นปะ
มัน มันคุยภาษาเราไม่ได้อ่ะ
อืม
เออ แล้วแถวนั้นเขาไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ
ไป จะพากันไปตายทีไปเชียงราย
เขาเขาใช้ฟืนหุงข้าวแต่เป็นท่อนๆคล้ายๆในหนังจีนเลย
อืม
อย่างนั้นแหละ
ไปนู่นก่อนอบตอะไร
เออทำเป็นทำเป็นกองกองกองไว้เรียงเรียงเรียงเป็นตับอย่างนั้นน่ะ
วังผา นี่เขาบอกประธานอบตวังผาบอกให้ให้โยนกลับมา มาเข้าเส้นไปเชียงใหม่ โชเฟอร์ไม่ยอมกลับ
เขาปลูกข้าวโพดเขาไม่ต้องสูบน้ำอ่ะ
ไปโอ้โห รถถอยมา
เออ
อากาศเขาดีใช่ไหม
เขามันมีท่อมาเลยเปิดท่อเลยไม่ต้องสูบน้ำ
หรือว่าโชเฟอร์เป็นคนแก่
อืม
น้ำภูเขา
น้ำภูเขาน้ำซับ
เมียแกไม่ยอมหนีเลยนะ
อืม
คอยให้กำลังใจพวกโอ้โห
อืม
ลุงอยู่นั่งอยู่ข้างประตู ออกไม่ทันออกคนคนสุดท้ายอ่ะ
เนี่ย
กินเหล้ากันแล้วก็ไม่ได้ถวายเขา
อืม
เล่นกันไปเฮเฮ อีสุดใจจะจะช็อกอ่ะ
อืม
รถมันขึ้นไม่ไหวมันหมดหมดกำลังมันแล้วเนาะ ก็ถอยโชเฟอร์พยายามประคองถอยเข้าหาเขาเรื่อยๆ พอออกนอก เข้านอกโค้งก็เรียบร้อยตายกันหมด
อืม
<coughs> โค้งอย่างนี้เลยแต่ทางมันไม่ได้เอียงมาหาเขาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเหล็กกั้นอย่างนี้ก็ไม่มีนะตรงนั้น
อืม โล้นหมดเลยนะ
เออ เขาบอกให้แล้วไม่เชื่อเขา ฝนก็จะตก บอกทางไม่ดีนะมันอันตราย ให้ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาโชเฟอร์มันกลัวน้ำมันจะหมดมากกว่านั้นไม่กลับ <coughs> ข้ากลับมาลงมาทางเชียงใหม่เนี่ยโอ้สบายใจ
เส้นนี้ถ้าหน้าฝนก็ไม่ค่อยอยากมา
นี่อันตราย
เรากลัวดินมันพัง
อืม นี่ก็ฟัง
เพราะบนเขา
นี่ต้องไปหัดดีฟโค้งเนาะลุงเนาะ
อืม
บนเขาฝนมันตกเยอะ
น้องปอยมันขับมันชิดเลยนะ
อืม
ใคร
บางทีน้องปอย ชิดซ้าย
อ๋อ
บางทีหน้ากลัวมันรถจะตกไปนู่นไม่ตกมันกลางมาตก
อืม
อ๋อมันคุยกับหมาอีก
<laughs> เอาอะไรให้กินเปล่า
ให้อาหารมา
ขับมาก
คนละ อู้สวยแท้น่ะ คนขับดูไม่ได้
<laughs>
ชอบนะชอบดูเวลาขับรถมาชอบดูข้างทางอะไร เป็นคนที่ว่านั่งนี่จะดูข้างทางไป
ลุงก็เหมือนกัน
ใช้วิธีชำเลืองเอา
เสี่ยวไหมลุง
ฮะ
กลัวไหม
ใช้วิธีชำเลืองแป๊บแป๊บแป๊บเอา
ไม่กลัว
หนูขับรถกลัวไหม
อืมครับอย่างเงี้ย
กลัวไหม
อืม
กลัวนะ
ไม่กลัว
อ๋อ
ขับรถชัวร์ไม่ใช่กลัว
ไม่ มันไม่ไวมันไม่น่ากลัวหรอกค่อยๆไปไม่น่ากลัวหรอก
อืม
แต่มึงเข้าเข้ากลางทางมากไปหน่อย
อืมเราดูรถมาเราก็ดูแล้วกะเอ๊ะ
ลุงก็ขับอย่างมึงนี่แหละส่วนมาก ไม่ไปกลางทาง
เราเห็นถนนโล่งเราก็ อันนี้หน่อยเราเห็นอันนี้มาเราก็ ชิดๆหน่อย
ขับรถไปอ่ะไปเจ๊งไปด้วยอยู่ข้างหลังตะโกนมา ไปทางแกซิ <laughs> ลุงวิ่งผ่ากลางไปมันไม่มีรถอ่ะ
เออ